เฮ้ยพีทเดี๋ยวนี้เจแม่งไม่มาเรียนเลยว่ะงานก็เยอะอาจารย์ก็ตามทำไงดีวะ
ลองโทรหามันดูดิ
ลองดูวะ
เออ ลองโทรหาดู
ฮัลโหลมึง
เออฮัลโหลว่าไง
วันนี้มีเรียนช้ามึงไม่มาเหรอ
มึงกูไม่ไปแล้วเมื่อคืนกูเล่นเกมตี 3แล้ว
โอเคมึงมาด้วยล่ะ
เออโอเคมึง thank you
เอาเจนไปไหนมาเนี่ยไม่เห็นมาเรียนหลายวันเลย
เออ กูหยุดไปหลายวันเลยเล่นเกมเนี่ยมึงมีการบ้านภาษาอังกฤษตรงไหนบ้างวะ
นี่หน้านี้ มีหลายหน้ามึงเขานัดส่งงานน่ะที่กูบอกมึงอ่ะเนี่ยหน้านี้ด้วย
ทั้งบทเลยบ้างบทสองอ่ะ
ทั้งบทเลยอ่ะ
เออกูเพิ่งทำบทสองไปนิดเดียวเองมึง
อืม
แล้วมีวิชาอะไรอีกว่างานเยอะไหมอ่ะ
เยอะมึงกูก็บอกมึงแล้วบอกให้มาเรียนบ้าง
จริงเหรอเออเดี๋ยวกูค่อยส่งย้อนหลังให้เพราะน่าจะขออาจารย์ได้อยู่มั้ง
ลองไปคุยกับอาจารย์ดู
ลองต้องลองคุยอ่ะมึง
เออเออโอเคมึง thank you
อืม
อนุญาตครับ อนุญาตครับ
Flexi แปลว่าอะไร flex คำว่า flex flexible flexi ยืดหยุ่น เวลาการทำงานที่แบบยืดหยุ่น
อย่าลืมเอางานที่เหลือมาส่งอาจารย์ด้วยนะ
เออกูว่าจากคืนนี้จะทยอยทำแล้วก็พรุ่งนี้จะมาสอบเออนั้นกลับบ้านกันเถอะพวกมึง
มาด้วยเหรอมึง
เออกูน่าจะมางานเยอะมากเลยช่วงเนี้ย
ครับ เอาแล้ว ธิดารัตน์เขาไปไหนเขาไม่เห็นมาส่งงานอาจารย์เลย
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ก็นักศึกษาเป็นเพื่อนธิดารัตน์ไม่ใช่เหรอช่วยตามให้หน่อยนะช่วงนี้ธิดารัตน์เขาไม่มาเรียนเลยเหมือนจะหมดสิทธิ์สอบแล้วนะครับ ครับรบกวนตามให้หน่อยนะครับ ครับผม ครับ
เอ้าเจนมาเรียนแล้วเหรอ
เออมาแล้วอยากตั้งใจเรียนบ้างอ่ะอาจารย์ภาษาอังกฤษเขามีงานหน้าไหนบ้างวะกูไม่ได้มาหลายวันเลย
บทสองอ่ะ
บทสองเหรอทำทั้งหมดเลยปะ
ทำทั้งบทเลย
อ๋อ นี่ใช่ปะตั้งแต่หน้านี้
เออ
เออกูก็ทำบ้างแล้วเนี่ย เออขอบคุณมากมึง
อนุญาตครับ
อาจารย์คะเอางานมาส่งค่ะ
มาได้แล้วเหรอ
มาได้แล้วค่ะ
แล้วงานจะเสร็จไหมเนี่ยเอามาส่ง
เสร็จค่ะเนี่ยสองบทบทที่หนึ่ง เนี่ย
แล้วทำไมไม่มาเรียนเลย
พอดีหนู
รู้ไหมว่าจะไม่มีสิทธิ์สอบแล้ว
ค่ะ
อย่าลืมตามเพื่อนมาเรียนด้วยนะแล้ววิชาอื่นด้วยโอเค
ค่ะ
วันนี้
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เจอกันไหม เอา ไปเลย